แล้ววันนี้นะคะนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะมาจุดประกายความฝันค้นหาแรงบันดาลใจผ่านมุมมองและประสบการณ์ที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกรูปแบบชีวิตที่คุณเป็นคนเลือกเองกับรายการ I Style ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็อยู่ที่ห้องเสื้อ ZIBETH THAILAND ค่ะเป็นดีไซเนอร์คนไทยและแบรนด์ไทยแท้ๆนี่แหละค่ะโดยจุดเริ่มต้นของเขานะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบมาเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะแต่เขาคนนี้ค่ะมีความรักและก็ความตั้งใจที่จะออกแบบเสื้อนะคะให้กับนักร้องสาวคนโปรดของเขาก็คือคริสติน่าอากิล่านั่นเองจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะก็กินเวลามามากกว่าสิบปีแล้วค่ะกับห้องเสื้อแบรนด์นี้นะคะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปพบกับ I Style ของนิกได้เลยค่ะกับคุณณรงค์วิทย์ ทองเนตรหรือพี่ป๋องตามนิกมาเลยค่ะ
อย่างที่บอกเลยของพี่เนี่ยเป็น masterpiece
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าซ้ำนั่นหมายความว่าสั่งตัดด้วยกัน
ค่ะ
แต่ถ้า in case ว่าถ้าไปคนเดียวเดี่ยวๆซิงเกิลเนี่ยการันตีได้เลยว่ามีแค่คนเดียว masterpiece single one ในโลก ชอบทุกตัวเพราะว่าเราตั้งใจทำทุกตัวไม่มีตัวไหนที่ไม่ตั้งใจทำเลยแค่คอยดูว่าจะอยู่คนใส่ จะสวยมากขึ้นเท่าไหนถ้าไปอยู่บนตัวลูกค้าแล้วลูกค้าไม่สวยก็ไม่ให้ไม่อยากให้ไปถ้าอยู่บนตัวเขาแล้วเขาสวยเขาโดดเด่นเนี่ยให้ไป
ให้ไปได้
ใช่
และสำหรับตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับพี่ป๋องนะคะเจ้าของแบรนด์ไทยที่ดังไกลไปถึงต่างประเทศค่ะกับแบรนด์ ZIBETH THAILAND นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้มาอยู่ในที่ที่เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยอลังการทั้งหมด
จริงเปล่า
จริงค่ะสังเกตจากชุดดู
<laughs> นะ
ข้างล่างนี่อลังการมาก ต้องถาม
คุณค่าที่เราคู่ควร
เราคู่คนเลยใช่ไหมคะ
ควรใช่
อย่างที่ถ้าเกิดว่านิกจะได้รู้จักพี่มาก็คือเป็นแบรนด์ไทยที่ดังไกลไปถึงต่างประเทศแต่ด้วยลักษณะของชุดที่ออกแบบมาแต่ละชุดอันนี้พี่ออกแบบเองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการที่ดู detail ของลูกค้า ลักษณะรูปร่างแล้วก็เนื้องานที่ลูกค้าจะไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ตีออกมาให้เป็นชุดที่เขาจะต้องใส่สวมใส่
คือถ้าเกิดว่า ลูกค้าคนนั้นเดินเข้าร้านมา ฉันอยากจะไปงานแบบนี้หรูหราอลังการอย่างนี้
อือฮึ
มาบอกพี่ได้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเรายังไม่รู้จักกันเนี่ยพี่ก็ต้องขอดูรูปร่างจริงๆสก่อนไม่ได้ว่าถอดผ้าอะไรนะเพียงแต่ว่าขอดูรูปร่างสรีระที่ตรงไหนมีจุดบกพร่องตรงไหนมีจุดที่ควรต้องเปิดเผยไม่จำเป็นต้องไปปิดบัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะต้องดึงออกมาแล้วตรงไหนที่ควรจะปิดก็ปิดมันไปซะ
เหมือนสแกนก่อน ถ้าเกิดเสริมเติมแต่งอะไรเอาออกไปก่อน
ใช่ ใช่
ขอดูสรีระจริงๆ
ใช่ใช่เพื่อที่จะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็รู้วิถีทางว่าจะใช้วัตถุดิบแบบไหนในส่วนตรงไหนของร่างกาย
อ๋อชุด อืม แต่เราว่าถ้าเกิดที่นี่สังเกตดูนะคะ แต่ละชุดของพี่เนี่ย ซีทรูนะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นี่นี่ก็จะแบบซีทรูลงมา
ใช่ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใต้ซีทูเนี่ยพี่ก็จะทำเป็นลักษณะของ bodysuit
ค่ะ
ให้รองรับกับสรีระของแต่ละคนอารมณ์เหมือนกับว่าให้ดูเพรียวที่สุดเพราะว่าซีทูเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงดูมีรูปร่างแล้วก็ดูมี
อืม
taste มากกว่าที่จะใช้อะไรที่มันทึบ
ค่ะ ก็จะดูมีเสน่ห์มากขึ้น
ๆมีเสน่ห์ดูน่าค้นหา
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเป็นใครบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าของพี่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะเป็นของ ยู เอ อี เป็นดูไบกาตาร์เป็นกลุ่มฝั่งยุโรปทางนั้นด้วยจะไม่ค่อยเอเชียสักเท่าไหร่ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นพวกเซเลบเป็นพวกศิลปินหรือว่าเป็นพวกเจ้าภาพคนที่ต้องใช้ชุดที่เด่นที่สุดในงาน
โอ้ อืม
คือคนที่มีมีความมั่นใจหรือถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีความมั่นใจเนี่ย
ค่ะ
ไม่กล้าเข้าร้านพี่แน่ๆไม่ใช่เรื่องราคานะแต่อาจจะเป็นลักษณะด้วยรูปงานที่พี่ทำมันอาจจะดูมองแล้วมันดึงไอ้ที่คนเขาไม่เคยเห็นออกมาได้เลยทำให้คนที่ตามหาอยู่และต้องการอยู่เนี่ยเจอกันพอดีแล้วคลิกโดนกัน
<laughs> ค่ะ อืม ต้องถามพี่ต่อแล้วล่ะค่ะว่าแต่ละชุดที่นี่เห็นเนี่ย
อือฮึ
จะมีรูปแบบและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร
อ่าฮะ
ถ้าเกิดสมมติว่าหนูใส่ไปงานเนี่ยจะมีใครซ้ำกับหนูบ้างไหม
อย่างที่บอกเลยของพี่เนี่ยเป็น masterpiece
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าซ้ำนั่นหมายความว่าสั่งตัดด้วยกันเป็นเป็นแฝดกัน
ค่ะ
แต่ถ้า in case ว่าถ้าไปคนเดียวเดี่ยวๆซิงเกิลเนี่ยการันตีได้เลยว่ามีแค่คนเดียว
อืม
masterpiece single one ในโลก
ในโลกเลย
ใช่
พูดง่ายๆว่าไปงานนี้ไม่
เพราะว่าไม่มีป๋องสองคน
<laughs> มีไหมคะที่ลูกค้าแบบนำชุดไปเสร็จแล้วเนี่ยใส่งานนี้แล้ว งานหน้าอยากใส่อีกแต่ไม่อยากเหมือนเดิม
ได้ได้ได้อันนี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 ้จุดเด่นของพี่เลยคือตรงที่ว่าลูกค้าซื้อชุดหรือสั่งชุดของพี่ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่
ทำยังไงอันนี้ทำยังไง ค่ะ ค่ะ
เวลาที่กลับมาหาพี่เนี่ยพี่ดูแลฟรี
อืม
โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายในส่วนของการตัดขยายแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ถ้าเผื่อมีส่วนของการใช้วัตถุดิบเพิ่มนั่นถึงจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีลักษณะเหมือนกับว่าอุ๊ยวันนี้ใส่ ยาวไปแล้วแล้วก็มาทำเป็นบอลลูนได้ไหมเป็นตัดสั้นได้ไหมอะไรเงี้ยก็ทำได้หรือบางคนก็จะลักษณะแบบว่า
อืม
ชุดหนึ่งสมมติชุดชุดตัวนี้แล้วกัน
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าปกติเนี่ยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแค่หนึ่งชุด
ค่ะ อ่า
แต่ว่าพี่เนี่ยด้วยความที่ถ้าบอกโจทย์พี่เลยว่าอยากได้ชุดเนี้ยเอาไว้ใส่สามงาน
อ๋อบอกตั้งแต่ตอนแรกเลย
คือ บอกตอนแรกก็สามารถแยกให้เลยก็คือตรงนี้เป็นหนึ่งชิ้นก็เพื่อใส่ลักษณะของการแบบว่า อย่างเงี้ยครับเสร็จจะมีวิธีการแกะ
ค่ะ
ได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นชุดสั้นได้
อ่า ค่ะ
วันหลังก็แกะตัวนี้ออกก็เป็นเสื้อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเป็นเสื้อได้หนึ่งตัวกระโปรงหนึ่งตัวแล้วก็ตัวยาวหนึ่งตัว
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอยากได้แบบไหนเนี่ย ต้องบอกกันตอนแรกเลยแต่เอากลับมาทีหลังก็ได้แต่ขอเวลาสองวิคในการทำงาน
สองวีคเองเหรอ
ใช่ใช่
กับชุดสวยๆแบบนี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีลูกค้าแบบเร่งด่วนอย่างเช่น สัปดาห์หน้า
อือหือ
จะต้องไปเดินพรมแดงอลังการโดยที่เพิ่งรู้
อือหือ
พี่ป๋อง
สามารถอยู่ที่บอกว่าถ้าณตอนที่มาถึงเนี่ย
ค่ะ
วัตถุดิบตรงนั้นเนี่ยมันมีพร้อมอยู่แล้วมันก็จะค่อนข้างทำงานได้เร็วเลยแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีจริงๆเนี่ย
ค่ะ
บอกวันเรามีทีมอยู่แล้ว
ค่ะ
เร่งทำให้ได้บางคนก็สั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้ก็ยังมีเลย
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอาทิตย์นึงเนี่ยสบาย
อืม
แน่
โอ้โหค่ะตั้งแต่ตอนเริ่มถึงตอนนี้เนี่ยนี่ยังมีความตื่นเต้นอยู่เลยค่ะกับชุดทุกชุดนะคะแต่ว่า เห็นพี่ป๋องอธิบายแล้วอาจสามารถแยกเป็นเสื้อแยกเป็นกระโปรงหรือว่าแยกเป็นหางปลาแบบนี้ได้เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราไปให้พี่ป๋องพาไปชมชุดต่างๆดีกว่าว่าชุดต่างๆนั้นมีเสน่ห์แล้วก็มีรายละเอียดยังไงกันบ้าง
ๆได้
แล้วก็ในส่วนของการเริ่มต้น เป็นดีไซเนอร์มาหรือเปล่า เรียนมาหรือเปล่าหรือว่าชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของของรายการแล้วค่ะเมื่อช่วงแรกอย่างที่นิกได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เห็นพี่ทำชุดสวยๆแบบนี้นี่คือนี่คือแบบที่ไปชุดงานแต่งได้
ไปได้ไปได้ใช่เป็นงานค็อกเทลก็ได้เป็นงานที่แบบว่าเอ่อต้องการความสวยงาม
แบบนี้ ไปได้ สวยงาม
ก็ยังไปทานข้าวยังได้เลย
ใส่ใส่ชุดนี้ทานข้าวนะคะ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่
สวยๆแบบนี้ ได้หมดแต่ว่าพอยิ่งไล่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 มาเสร็จปุ๊บ ก็จะเริ่มมี detail มากยิ่งขึ้น
แบบแบบอ่าเปรี้ยวขึ้น
เปรี้ยวขึ้นชุดไหนเป็นยังไงบ้างคะในคอนเซ็ปต์ในมุมมองของพี่อย่างเช่นชุดนี้ความคิด
อ่าส่วนถ้าชุดถ้าชุดเนี้ยคือก็จะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการความสนุกอันนี้คือตามธีมมันก็จะตรงเลยถ้าต้องไปงานที่เป็นอารมณ์ของ ดิสโก้
ค่ะ
หรือเป็นแกสบี้
อ่า
อันนี้จะตรงธีมที่สุดเพราะจะมีความคลาสสิกและมีความวาวแล้วก็ดูเป็นย้อนยุคนิดๆแต่ว่าก็ยังยังยังเก็บทรวดทรงในความเป็นปัจจุบันได้
แล้วก็ถัดมาเรื่อยแต่ที่นี่ อันนี้โดดเด่นมากอันนี้ชุดนี้
อันนี้ อันนี้ อันนี้สำหรับคนที่ชอบความมันจริงๆความสนุกอาจจะเป็นแบบกึ่งกาก้า
ค่ะ อ่า
อ่าเลดี้กาก้าหน่อย
ค่ะ
ต้องการแบบว่าเป็นมีธีมอ่ะเอ้ยสนุกสนานหรือวันไหนแบบว่าไปดูคอนเสิร์ตแล้วเผื่อนักร้องพลาด
ค่ะ อืม
ขึ้นแทนเลย
<laughs> คือ
ขึ้นแทนใส่แล้วขึ้นได้เลย
คือหน้าตาเราอาจจะไม่ได้ถึงศิลปินนักร้องแต่ชุดเราพร้อม
<laughs> ใช่คือเตรียมตัวไว้ก่อน
เราขึ้นแทนเตรียมตัวไว้ก่อน
ใช่
แต่ด้านหลังรู้สึกจะมี detail ซึ่งแบบว่ามีรายละเอียดเยอะมาก
ใช่อย่างที่บอกว่ามาที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่อย่างเดียวไม่ได้มาแค่แบบวัตถุประสงค์เดียวคือมาที่ปุ๊บจะได้ทั้งชุดออกงานแบบหลากหลายเป็นปาร์ตี้เป็น
ค่ะ
ค็อกเทลเป็นงานแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมาแล้วไม่ไม่เบื่อ
ค่ะ
มาแล้วจะค่อนข้างได้เห็นชุดที่มันมีหลายสไตล์หลายหลายหลายที่ทางที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ด้านในหรือว่ามีชุดไหนที่พี่แบบว่าชื่นชอบเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ถ้างานตัวไหนที่บอกชอบทุกตัวเพราะเราตั้งใจทำทุกตัวไม่มีตัวไหนที่ไม่ตั้งใจทำเลย
ค่ะ
นั้นเนี่ยรักทุกตัวแล้วก็
รักทุกตัว
แค่คอยดูว่า จะอยู่คนใส่จะสวยมากขึ้นเท่าไหนเท่านั้นเอง
คือดูไม่ได้ดูแค่ว่าชุดนี้สวยแต่ก็ต้องดูว่าเหมาะ
ใช่ รอดูว่าคนใส่นั้นน่ะ
คนใส่
จะทำให้คนใส่น่ะสวยมากขึ้นเท่าไหร่จะเพิ่มอีกกี่เท่าจากที่อยู่บนหุ่นแบบนี้ ถ้าไปอยู่บนตัวลูกค้าแล้วลูกค้าไม่สวยก็ไม่ให้ไม่อยากให้ไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่บนตัวเขาแล้วเขาสวยเขาโดดเด่นเนี่ยให้ไป
ให้ไปได้
ใช่
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านออกจากร้านไปได้
ได้
ต้องถามพี่แล้วล่ะค่ะว่าเรียนมาหรือเปล่าดีไซเนอร์เพราะว่าสังเกตนะคะแบบแต่ละแบบนี่ ไม่ธรรมดาค่ะคือรูปแบบนี่คือแต่ละชุดเนี่ยไม่มีซ้ำกันเลยทีนี้ก็เป็นขนนกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ขนนกมากหรือว่าจะเป็นแบบฟูฟ่องทุกอย่าง
ใช่
อันนี้ผ่านการเรียน
อย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าครูพักลักจำมั้งเป็นการที่ดูจากไม่ว่าจะเป็น
หรือว่า ค่ะ
magazine ดูจากสื่อหลายๆอย่างแล้วก็ลักษณะของแฟชั่นในแต่ละปีเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรเลย
อ่า
แผงหนังสือนี่แหละ
แพทเทิร์นก็ไม่ต้องขึ้นนะคะ
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดเลย
แล้วแล้วมันออกมาเป็นรูปทรงอย่างนี้ได้ยังไงอะคะถ้าพูดถึงแล้ว
ก็ ถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มของลูกค้าเนี่ยคือเราวัดตัวก็ตัดกับผ้าแล้วก็ประกอบได้เลยแต่ที่บอกว่าของพี่เนี่ยด้วยความที่ไม่ได้มีครูสอน
โอ้ อืม
ไม่ก็เลยทำงานในลักษณะตามใจตัวเองมากกว่าเป็นในงานที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยคือวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาอยากทำอะไรทำนั้นแหละ คือไม่มีกรอบ กำหนดพี่ให้ทำเฉพาะแบบนี้
อย่างเช่น
หรือทำเฉพาะแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเทรนด์มาช่วงนี้สมมติเทรนด์แบบสีนี้มาหรือสไตล์แบบครึ่งครึ่งมา
อืม
ตามเทรนด์เขาไหมคะ
เอ่อตามเทรนด์ไหมก็ดูวิถีไปตามเขาดูตามประมาณนั้นแต่ถามว่า ชุดที่ออกมาก็ก็รู้ว่าเป็นของเราอยู่ดี
<laughs> ก็จะไม่เหมือนเทรนด์อยู่ดีคือ
คือคือไม่คือเอ่อลักษณะ
ค่ะ
ตามเทรนด์อาจจะเป็นสั้นแต่เราก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น ZIBETH อยู่
แล้วที่บอกว่าไม่ได้เรียนมาดีไซเนอร์เรียนไหมคะ
ไม่ได้เรียน
pattern
ไม่ได้เรียน
จบทางด้าน
คณะมนุษยศาสตร์เอกบรรณารักษ์สารนิเทศศาสตร์
คืออยู่ในห้องสมุดใช่ไหม
ใช่
ก็คือห้องสมุดนี่คือห้องสมุดเกี่ยวกับแฟชั่นหรือเปล่าคะ
ใช่ เอาไม่ไม่ห้องสมุดรวมโดยรวมเลย
คือไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นเลย
ไม่เกี่ยวข้องเลยเพราะไอตอนนั้นที่เรียนบรรณารักษ์สารนิเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ค่าใช้จ่ายถูกที่สุดแล้วก็ตอนนั้นหาตังค์เรียนเองมันก็จะค่อนข้างจบเร็วเพราะไม่มีไม่ค่อยมีคำนวณ
ค่ะ
ก็เลือกอะไรที่ไม่มีคำนวณแล้วค่าเทอมถูก
เลือกแค่นั้นเลย
เท่านั้นเองเท่านั้นเองแค่ขอแค่ให้ได้ใบรับปริญญาเท่านั้นเองไม่ได้คิดว่าจะมาประกอบอาชีพหรือว่าไปเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดที่ไหนสักที่ไม่ได้ไม่ได้คิดเลย
โอ้ ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปเป็นบรรณารักษ์แต่ขอให้เรียนให้จบ
ใช่ ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ทำอะไรมาก็แล้วแต่เป็นคนชอบศิลปะ
และตอนนั้นเลือกที่อยากจะมาออกแบบหรือเปล่าคะ
ยังเลยยังยังไม่ยังไม่นึกถึงเลย
ไม่ได้คิดด้วยว่า
ไม่ได้คิดเลยว่าจะมีร้านแบบนี้เป็นของตัวเอง
ไม่คิดเลย
ไม่มีความคิดเลย
ตอนนั้นใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรก่อนหน้านั้น
ไม่ได้สเปคมั้งอาจจะคิดว่า
ค่ะ
ขอให้จบแล้วทำงานเหมือนคนทั่วไปมีเงินเดือน
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านหลังนึงมีรถอะไรเงี้ยเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
ก็ฝันเท่านั้นก็คงจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนคนทั่วไป
ค่ะ
ที่อาจจะเลือกอะไรไม่ค่อยได้ แต่ก็คือตอนนั้นณณตอนนั้นคิดเท่านั้นจริงๆ
โอ้แล้วอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่ทำให้เราสามารถออกแบบชุดได้แบบนี้ต่างสิ่งต่างๆแบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อย่างที่บอกเลยนะพูดอีกกี่ทีก็คงเป็นพิจารณาเหมือนเดิม
พี่ตินา
ใช่ถ้าไม่รักเขาไม่ชอบเขาเพราะว่าทำเสื้อให้เขาก็เลยเหมือนกับว่า
ค่ะ
เขาเป็นจุดพลิกและเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำให้เขาเนี่ยจริงๆมันเปลี่ยนเป็นอาชีพได้แล้วก็คือได้เงินอะ
ค่ะ
เท่านั้นเองก็เลยคิดว่าและเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องได้เงินไม่ขาดทุน ถึงจะทำ
แต่เห็นในรูปแบบนี้แล้วนี่สังเกตเห็นมุมนี้
อืม
ชุดฝั่งนี้เนี่ยจะสังเกตตรงตรงที่ว่า ทำไมถึงแยกมาอยู่ฝั่งนี้สามชุดหรือว่ายังไงคะหรือว่าชุด มีความพิเศษยังไงบ้าง
ตรง ตรงนี้จะเป็นลักษณะของลูกค้า mutual order ที่ที่ค่อนข้างจะแบบว่ามีความตรงตาม ตั้งความตั้งใจของตัวเราที่ทำด้วย
ค่ะ
คือลักษณะพื้นที่ต้องให้เขาพื้นที่เยอะหน่อยเพราะมีความยาวมีขนาดที่ใหญ่โตหน่อย
อ่า อย่างเช่นชุดนี้ อันนี้ออกแบบเอง
ออกแบบเองออกแบบเอง
แรงบันดาลใจอันนี้มาจากอะไรคะ
อันนี้พอดีได้โจทย์มาคือ
คะ
ได้โจทย์มาคือเขาเป็นเจ้าสาวของ
อ๋อ
ไต้หวันแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่อยากใส่ชุดสีขาวที่เป็นทั่วๆไป
สีขาวธรรมดา
แต่เขาอยากได้ใส่สีขาวที่ดูแล้วรู้ว่าเป็น Chinese ก็เลย
อ๋อ
เอ๊ะจริงๆงั้นให้เป็นแจกันเลยแล้วกันพอดีที่บ้านมีแจกันพระ ก็เลยเอ๊ะคล้ายๆลองดู
คือแรงบันดาลใจหาง่ายมาก
แค่แจกันเท่านั้นเองก็กลายเป็นชุดแล้ว
แค่จากการ อันนี้ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษ ถ้าพูดถึง
จะค่อนข้างเปรี้ยวแล้วก็เซ็กซี่หน่อย
อ่า เซ็กซี่หน่อย อันนี้มีใครใส่แล้วบ้างคะถ้าเกิดพูดถึง
อันอันนี้ก็พี่เพิ่งทำแฟชั่นของ magazine ก็จะเป็นพี่มาช่าใส่
ค่ะ พี่มาช่า
อามาช่าใส่ขึ้นปกนะครับของแฟชั่นรีวิว
ค่ะ โอ
ก็ค่อน้ข้างเปรี้ยวปรี๊ด
เปรี้ยวมาก
ใช่ก็เลยพอได้โจทย์ว่าคือมาช่าก็เลยคิดว่าอันนี้แหละแบบนี้แหละต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น
ส่วนตัวนี้ก็จะมีความหรูหราอลังการ อันนี้
อ่าทีนี้จะเป็นอารมณ์แบบว่า
โอ้
มีขนนี่เนาะ
ต้องบอกว่าใช้ผ้าเยอะมา
เยอะมากเยอะมากเยอะมากค่อนข้างเยอะใช่
ก เยอะมาก เยอะมาก อันนี้นี่สไตล์ที่ตอนตอนแรกที่คิดเริ่มต้นมา อันนี้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
อันนี้ด้วยความ
ถ้าพูดถึง
อันนี้ด้วยความแรงบันดาลใจเนี่ยไปญี่ปุ่นเห็นภูเขาไฟฟูจิยาม่าแล้วเราเลยอยากได้ยอดเขา เฉพาะตรงน้ำแข็งเท่านั้นเอง
อ่า
คือจริงๆเห็นอะไรทุกอย่างเนี่ยมันสามารถปรับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเป็นงานที่เราทำได้ด้วยบางที
คือไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดหนังสือเรียนแบบ
ไม่ต้องใช
ดีไซเนอร์จะต้องมี
่
pattern หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ใช่อ่ะถ้าเกิดว่าได้พี่พินิจพิเคราะห์
ใช่ ใช่ใช่ อ่าฮะ
อย่างลุคนิกแบบนี้
อ่าฮะ
ถ้ามองผ่านๆแล้วลุคนิกควรจะเป็นแบบไหนยังไงคะชุดถ้าจะไปออกงานเนี่ย
ด้วย ด้วยเราเป็นคนลำตัวเล็กอย่างที่บอกว่าแหละแต่ว่าช่วงขาสวยแบบนี้ก็ต้องควรจะใส่อารมณ์แบบว่าซีทรูนิดๆแล้วก็เซ็กซี่หน่อยๆน่าจะดูแล้วมีพลังมากขึ้น เพราะถ้าใส่แบบน่ารักน่ารักเนี่ยมันก็ได้แหละเพียงแต่ว่าจริงๆโชว์ดีกว่าน่าจะสวยกว่าน่าจะเหมาะกว่าเพราะเรามีรูปร่างที่ดีอยู่แล้ว
มีตัวไหนที่สามารถ โชว์ได้แล้วไม่ค่อยโป๊บ้างไหมคะ
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่จัดให้
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าลุงนิกจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะแล้วก็ช่วงต่อไปค่ะยังมีแรงบันดาลใจดีๆนะคะรวมถึงอีกหลายประเด็นนะคะที่เราจะมาคุยกันเพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเมื่อกี้เราได้ไปชมชุดกันมาแล้วแล้วก็ได้รู้ถึงแรงบันดาลใจเริ่มต้นว่าเป็นยังไง
ครับผม
ถึงณวันนี้ค่ะจากที่เราได้เริ่มร้านมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้อะไรที่มันเป็นตัวช่วยหรือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้สิบสองปีของพี่
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใช้พูดอีกร้อยครั้งหรือกี่ครั้งก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังคงต้องใช้คำเดิมเพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วถ้าพี่ไม่รู้จักพี่ตินาก็คือคริสติน่า อากีล่านี่แหละ ก็เลยคิดว่าพอดีช่วงประมาณหนึ่งของการรู้จักพี่นาเนี่ยก็มีแฟนคลับติดต่อเข้ามาว่าเดี๋ยวจะมีการจัดงานวันเกิดให้พี่นานะพี่เลยลองคิดว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยเราลองออกแบบเสื้อดีไหมสักตัวหนึ่งที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันมีเจ็ดวัน
อืม ค่ะ
เขาเนี่ยจะใส่ตัวแบบไหน
อืม
ก็เลยลองทำเสื้อหนึ่งตัวที่ใส่ได้เจ็ดแบบ
โอ้
เขาก็อืมอืมนะเขาชอบแล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ยหลังจากที่เขาได้รับเสื้อพี่ไปไม่ประมาณไม่เท่าไหร่แล้วเขาก็ใส่ออกงานอีเวนต์ก็เหมือนกับว่ามีมีผู้สื่อข่าวมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจับจ้องที่เขาแล้วถ่ายรูปแล้วพอได้ออกสื่อพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ดีใจกับสิ่งที่เราทำเพราะว่า
ค่ะ
คนที่เรารัก มาตลอดเวลาเนี่ยเขาใส่ในสิ่งที่พี่ทำ ก็เลยเอารูปนั้นมาติดที่ร้าน
อืม
ที่สยามสมัยก่อน
ค่ะ
แล้วพอติด หลายๆคนลูกค้าก็บอกว่าอุ้ยมีมีเสื้อตัวนี้ขายไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนก็เริ่มถามเยอะมากถามเยอะมากจนแบบว่า จริงๆเราก็คิดว่าเอ้ยเราก็มีความสามารถในการออกแบบมีความสามารถในการวาดภาพแล้วก็อะไรแบบนี้ก็ลองดูว่า ดีไซน์เริ่มดีไซน์จากเสื้อ ขายเสื้อได้
ค่ะ
ดีไซน์กระโปรงกระโปรงขายได้
ก็มองหายได้
กางเกงขายได้แล้วพอเสร็จปุ๊บลูกค้าก็เริ่มถามว่าเนี่ยหนูอยากจะไปงาน
อืม
พี่ไม่มีชุดมั้งหรอ เฮ้ยเอ๊ะจริงๆก็เหมือนการต่อยอดทีละ step by step ก็เลยว่าโอเคงั้นลองทำจากพวกเสื้อกางเกงกระโปรงเนี่ยเป็นชุดแล้วพอมาชั่งดูเอ๊ะ
อืม ค่ะ
กำไรมันเยอะกว่า แล้วเราเหนื่อยใกล้ๆกัน
อ่า ค่ะ
ก็เลยเริ่มพัฒนาแล้วเปลี่ยนจากวันนั้นมาเรื่อยๆจน ปีต่อปีงานที่ทำมาก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นแล้วก็ยากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ไม่ไม่ได้มีครูมีมีการเรียนอะไรมาเลย เพราะฉะนั้นในการทำงานของเราก็เลยจะค่อนข้างที่จะแบบว่าทุกอย่างมันออกมาจากใจหมดเลยว่าจะทำแบบนี้นะจะต้องไปที่ทางนี้ให้ได้นะอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ พี่ว่าเสน่ห์ของ ZIBETH คืออะไรเสน่ห์หรือว่า สไตล์ของเราคืออะไรคะ
ของพี่เหรออาจจะเป็นการที่ทำงานที่ลูกค้าอยากได้แล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำได้มั้งแล้วก็ถูกใจกับสิ่งที่ที่เขาปรารถนาอย่างที่บอกว่าคนเราเวลาที่มีแรงปรารถนาอะไรแล้วถ้าเผื่อสิ่งสิ่งนั้นมันตอบ
อืม
คำตอบเขาได้นั่นคือคือคือสิ่งที่ก็ทุกคนก็คงชอบเหมือนกันและที่สำคัญเนี่ยพี่ก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
ไม่ได้ช้าและที่สำคัญก็ชั่งกันระหว่างราคากับผลงานเนี่ยมันใกล้ๆกัน
อืม
อาจจะไม่เหมือนคนอื่นตรงที่เขาแบบว่า อาจจะเอากำไรเยอะหน่อยแล้วก็ขาย
อืม
แค่แบรนด์
ค่ะ
แต่พี่อยากจะให้คนที่เขาเข้ามาหาพี่เนี่ยเป็นใครก็ได้ไม่ใช่เป็นไฮโซเป็นดาราคือเป็นคนที่ใจอยากจะใส่ในงานที่พี่ทำเนี่ย
ค่ะ
มี budget เท่าไหร่คุยกันไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาแล้วราคาแพงๆคืออย่างที่บอกว่าราคาแพงๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างที่วัตถุดิบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่คนที่ทำเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ได้ที่อยากจะสวยอยากจะเอ่อ perfect ในในใน budget ที่เรามีแล้วรูปร่างที่เราเป็นกับงานที่เราจะไป
ปรึกษาพี่ได้
แน่นอน
เข้ามาหาได้
แน่นอน
ไม่จำเป็นจะต้องรวยมาก
ไม่ต้องรวย
แค่มีใจรักอยากจะใส่แบรนด์พี่อะ
แค่แค่ใจถึงกันใจถึงใจใจ
ใจถึงใจก็พอแล้วแค่นี้ก็ได้หมด
ใช่ถูกต้อง ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้
ได้สิ่งที่เขาอยากได้ใน budget ที่เขามีด้วย
ใช่และรูปร่างที่เป็นด้วยนะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
และเป็น masterpiece ด้วย
masterpiece ด้วยคือไม่เหมือนที่อื่นอย่างแน่นอน
ใช่ไม่มีไม่มีแน่ๆใช่
ถึงณวันนี้เรียกตัวเองว่าเป็นดีไซเนอร์ได้หรือยังคะ
เอ่อหลายๆคนก็พูดให้เกียรติ
ค่ะ
แต่ตัวพี่เองเนี่ยก็คงก็คงยังต้องบอกตัวเองว่าตัวเองไม่ไม่ใช่ดีไซเนอร์
อืม
เป็นคนที่ทำงานทุกวันนี้ทุกอย่างจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นคนที่รักในสายอาชีพการขายแล้วรักในศิลปะที่ทำเพราะทุกอย่างที่พี่ทำตอนนี้พี่ก็คิดว่ามันเป็นมันเป็นศิลปะ เพราะว่ามันก็พูดไม่ได้ว่าเราเป็นดีไซเนอร์มันพูดไม่ได้จริงๆแต่ว่าคนอื่นอาจจะให้เกียรติมองดูว่าเราทำแบบนี้ได้อะไรนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ จะให้เกียรติ
ยื่นคำนี้ให้เราก็ยินดี
ค่ะ ยินดีเช่นเดียวกันใช่ไหมคะและถ้าเกิดว่านี่อยากจะมาวันนี้นี่อยู่ที่ร้านละ
ใช่ อืมอืม
นอกจากร้านที่นี่สยามใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่
อยู่ชั้นไหนยังไงแบบไหนคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยจะเปิดเพิ่งเอ่อเปิดใหม่เป็น ZIBETH The Return แล้วเนี่ยก็อยู่ชั้นใต้ดิน
อืม ค่ะ
แอล จี ซอยหกตึกของสยามสแควร์วันครับผม
ก็มาที่นี่ได้
มาที่ได้สำหรับคนที่ใกล้สยามและถ้าคนอยู่โซนสุขุมวิทก็แวะไปที่
ใกล้สยาม
Terminal ยี่สิบเอ็ดได้
อยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นหนึ่งโซนโตเกียว
อ๋อ
นะครับก็หากันไม่ยากไปมารถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินได้
สะดวกแน่นอน
ที่จอดรถเยอะด้วย
เยอะด้วย
ใช่
และนอกจากแบรนด์นี้ เมื่อกี้นิ่งแอบเห็น
เมื่อกี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นเป็นแบรนด์ลูกอารมณ์แบบว่าทุกคนที่เข้ามา
ค่ะ
ZIBETH THAILAND หรือคนที่รู้จักแล้วเนี่ย
อืม
ก็บางทีมาถึงด้วยความรักความคิดถึงก็อาจจะมาเฉยๆหรือคนที่เพื่อนมาด้วยแล้วไม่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 จำเป็นต้องซื้อหรือสั่งตัดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมีที่รองรับก็เป็นอ่า
ค่ะ อืม
ZIBETH
อยู่ติดกันเลย
ติดกันเลยก็จะเป็นเสื้อผ้านำเข้าจากเกาหลีเป็นสไตล์แฟชั่นเป็น
ค่ะ
streetwear เพราะเนี่ยทุกคนที่เข้ามาแล้วไม่จำเป็นต้องออกงานก็มาเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วจับจ่ายใช้สอยไปได้
บางคนชอบสไตล์นี้ก็มาแบบนี้
อ่าฮะ
บางคนอยากจะธรรมดาก็ไปร้านข้างๆ
ใช่ ใช่ใช่
หรือว่าถ้าเกิดทางโซเชียลต่างๆ มีให้หนูได้ติดตามบ้างไหมคะ
ก็จะมีแฟนเพจ ZIBETH THAILAND แล้วก็จะมี Instagram
ค่ะ
นะครับ
ก็ติดตามชมกันได้
ติดตามผลงานได้เรื่อย
หรือถ้าเกิดว่าไม่มีเวลามาจริงๆ สมมติโทรเข้ามาเห็นใน website โทรเข้ามาปุ๊บ พี่คะหนูสัดส่วนเท่านี้เท่านี้
อืม
เป็นแบบนี้หนูอยากได้ feel นี้ ส่งอีเมลส่งรายละเอียดอย่างนี้มากันได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ก็คุยกันทางนั้นก็ได้แล้วก็อย่างที่บอกว่าการที่เราได้เจอกันจะดีที่สุดได้เห็นวัตถุดิบตัวอย่างได้เห็นผลงานของจริงอย่างน้อยเนี่ยอยากให้คนที่ต้องจ่ายตังค์ให้พี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจกับสิ่งที่เขาจะได้รับเจอกันดีกว่า
มาเห็นกันดีกว่ามาคุยกันว่าแบบนี้ชอบไม่ชอบ
คุยกันดีกว่า ใช่ ใช่ใช่
อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหมคะ
ดีกว่าดีกว่า
และต้องบอกว่านี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ ZIBETH THAILAND นั่นเองค่ะ ที่นิกได้มาเขาเรียกว่ามาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเริ่มจากความใฝ่ฝัน เริ่มจากแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ จนทำให้มาถึงทุกวันนี้รวมไปถึงยังเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนรุ่นต่อๆไปด้วย และอย่าลืมนะคะ ติดตามแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ได้ทาง I Style Now ยี่สิบหก นั่นเองค่ะ หรือว่าสามารถติดตามชมย้อนหลังนะคะ ได้ที่แฟนเพจของเราค่ะ I Style Now ยี่สิบหก นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็ต้องขอขอบคุณบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีมากๆครับ
แล้วก็อยากจะย้ำคุณผู้ชมนะคะว่าทุกคนนะคะมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตในรูปแบบของตัวเองได้ค่ะ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเลือกด้วยตัวคุณเองค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ